สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องของแม่ข้าวปุ้นปั้นซูชินะคะ วันนี้แม่ข้าวปุ้นจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาแล่ปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ปลาแซลมอนซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นแซลมอนเท้านะคะ แบบแช่แข็งนะคะ อันนี้ซื้อมาในกิโลละสามร้อยหกสิบบาทเนาะแล้วก็ตัวนี้ หนึ่งพันกับหกสิบห้าบาทนะคะ เป็นแบบนี้แม่ข้าวปุ้นเอ่อเลิกงานแล้วกลัวว่าจะ เอ่อปลาจะละลายไม่ทันก็เลยเอาแช่น้ำนะคะ นี่ แช่น้ำไว้นะคะ อันนี้เป็นแซลมอนแช่แข็งนะคะแซลมอนเท้าแช่แข็ง เดี๋ยวนี้ปลาแซลมอนแพงนะคะ การขายซูชิคำละห้าบาทเนี่ยเรา จะใช้แซลมอนแบบสดมันก็จะขายแล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เลยต้องเลือกใช้ตัวที่เป็นแซลมอนเท้าแบบนี้นะคะ แซลมอนเท้าแบบแช่แข็ง อันนี้แม่ข้าวปุ้น จะลองแล่ปลาดูนะคะปลาตัวนี้แล้วก็จะสไลด์เป็นคำๆนะคะปกติที่ร้านก็จะสไลด์ เอ่อ สไลด์เป็นแพ็คๆขายอยู่แล้วเนาะ เราจะมาสไลด์ ตามแบบ ตามแบบฉบับของเราเองนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบไหนก็ได้นะคะง่ายๆ อ่ะ มีดก็เป็นมีดธรรมดานะคะแม่ข้าวปุ้นใช้มีดของกีวีนะ เป็นมีดกีวีธรรมดาเนาะเรา รับให้คมค่ะ อ่า ส่วนนี้ โอเค เอาก้างตรงส่วนท้องออก ไม่มีหลักการอะไรนะคะ แต่ว่าใช้แต่สองมือของเรากับมีดหนึ่งด้ามนะคะ มีดก็เป็นมีดธรรมดา ทำแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ มาทำชิ้นนี้กัน ส่วนนี้จะเป็นก้างนะคะ เป็นก้างส่วนท้อง ต้องเลาะออก ถึงจะเป็นแซลมอนเท้าแช่แข็งนะคะ ตัวนี้แต่ว่า เนื้อสีแดงสดนะคะ แดงสดน่ากินอยู่นะคะ ขายคำละห้าบาทนะ เป็นแซลมอนเอาไปขายคำละห้าบาท ต่อไปเราดึงก้างปลานะคะ ใช้แหนบ อันนี้นะคะก็แม่ข้าวปุ้นสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แพ็คละสี่สิบชิ้นนะคะ เป็นแซลมอน เท้าแช่แข็งนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ที่แม่ข้าวปุ้นแพ็คขายหน้าร้านเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆนะคะ ที่ทำซูชิคำละห้าบาทนะแล้วอยากจะ สไลด์ปลาแซลมอนเองนะคะ หั่นแล่ปลาแซลมอนเองเนาะ เดี๋ยวให้ดูขนาดของชิ้นนะคะ นี่ก็ใช้มือนะคะ นี่แบบนี้ เราก็โปะวางหน้าข้าวนะ สีแดงสดมากๆเลยนะ ถึงจะถึงจะเป็นซูชิห้าบาทนะ แต่ก็สามารถ กินแซลมอนได้นะคะ ซูชิห้าบาทก็มีหน้าของแซลมอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ